มารับชมเรื่องราวของพายเบี่ยงเล็กล่าสุดนะครับ ช้างป่าผู้น่าสงสาร บาดแผลที่ไม่เคยหาย แม้แผลใจจะดีแล้วก็ตาม นี่คือเหตุการณ์ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ผ่านด่านตรวจ ป้อมน้ำตกเหวนรก ไปทาง ด่านตรวจเนินหอม ออกจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปฝั่งปราจีน หรือนครนายกนะครับ พายเบี่ยงเล็กกำลังหากินอยู่ริมถนน พายเบี่ยงเล็กมาอาศัยอยู่บริเวณนี้นานแล้วนะครับ หลังจากที่โชว์ตัวในรอบที่แล้ว เดินวนเวียนอยู่บริเวณโป่งอาจารย์แมว
พี่เบียงเดินมาเลยพี่เบียง
น่าจะประมาณ สามเดือนที่ผ่านมาที่พายโยโย่ปรากฏตัว พายเบี่ยงเล็กก็เดินหลบซ้ายหลบขวานะครับ ทั้งคู่เคยต่อสู้กันมา สร้างรอยแผลเป็น บริเวณใบหางของพายเบี่ยงเล็ก จนกลายเป็นแผลฉกรรจ์จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้พายเบี่ยงเล็กหากินอยู่ฝั่งน้ำตกเหวนรกครับ อยู่ระหว่างกลาง น้ำตกเหวนรกมุ่งหน้าไปทางด่านตรวจ เนินหอมนะครับ นี่เป็นถิ่นอาศัยของ พายเบี่ยงเล็ก แต่สิ่งที่น่าสงสารมากกว่านั้นก็คือ บริเวณก้นครับ นี่ครับ แผลเปิด คราวที่แล้วแผลน่าจะดูแห้งสนิทดีนะครับ จนแอดมินเองก็หายเป็นห่วงครับ เพราะเห็นแผลที่แห้ง แต่คราวนี้ดูเหมือนแผลจะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเป็นลักษณะของแผลสดครับ อาจจะคันนะครับ พอคันแล้วก็อาจจะถูตามต้นไม้ ทำให้แผลนั้นไม่หายสักที อันนี้คือแอดมินสันนิษฐานนะครับ นี่ครับ แผลเปิดแล้วก็ แดงเลยครับ สังเกตว่าพายเบี่ยงเล็กจะกระตุกก้นเป็นบางครั้งนะครับ เหมือนอาการคันนะครับ ทีมสัตวแพทย์เคยทำการรักษาพายเบี่ยงเล็กมาแล้วนะครับ บาดแผลก็ ค่อนข้างที่จะหายดี จนคิดว่า น่าจะหายสนิทแล้วครับ แต่การปรากฏตัวคราวนี้ แผลหนักกว่าเดิมครับ พายเบี่ยงเล็กหากินอยู่ริมถนนพุพุโพโพนะครับ แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทราบและขับรถจักรยานยนต์ นั่งซ้อนท้ายกันมา พายเบี่ยงเล็กก็แสดงอาการดีใจทันทีครับ เดินออกมาจากในป่า แล้วก็เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ได้ร้องเรียกให้แอดมินช่วยถ่ายภาพด้านหลัง เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้นำส่งภาพบาดแผลของพายเบี่ยงเล็กให้ทางทีมสัตวแพทย์ได้ดูนะครับ แอดมินได้ส่งภาพให้แล้วนะครับ เข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะประสานทางทีมแพทย์ให้ไปดูพายเบี่ยงเล็กแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ได้เก็บข้อมูลและก็ส่งข้อมูลไปให้ทีมสัตวแพทย์ได้ดูแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะสบายใจได้นะครับ นี่ครับ พายเบี่ยงเล็กเมื่อทราบว่าเจ้าหน้าที่มาก็ออกมาเดินโชว์เลยครับ ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ เป็นช้างป่าที่นิสัยดีมากครับ แอดมินถ่ายพายเบี่ยงเล็กนี้ เดินสายไปมา อารมณ์ก็ประมาณพายเดี่ยวหลับเลยครับ แต่น่าเสียดายที่หางขาด แล้วก็เป็นแผลเวอะที่ไม่มีวันหายเลยครับ แม้จะเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ แผลใจก็น่าจะดีขึ้นมาก แต่แผลกายนี้ไม่เคยหายเลยสักทีแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแผลฉกรรจ์ขึ้นเรื่อยๆครับ